กราบสวัสดีกัลยาณมิตรตี้ก่ำลังฮับฟังกู้ท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมจ้วยกดปุ่มติดตาม กดไลก์ และกดฮูปกระดิ่งตังลุ่มคลิปนี้หื้อตวยนะครับ เพื่อฮับความเป๋นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโจคดี มีโจคลาภ หื้อกับท่าน และคนตี้ท่านรักครับ และเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในก๋านทำคลิปพยากรณ์ดูดวงหื้อกับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเจิญฮับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกั๋นได้เลยครับ
ก๋านพยากรณ์ดวงรายเดือนประจ๋ำเดือนสิงหาคม 2566 ของจาวลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ตี้เกิดระหว่างวันตี้ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันตี้ 13 มีนาคม โดยประมาณครับ จาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ มีดาวพระราหูนะ เป๋นดาวเจ้าเรือนวาสนา ช่วงนี้ก็ยังครองตำแหน่งเทวีโชคครับ สถิตอยู่ตี้เรือนสหัชชะครับ ถือว่าวาสนายังคงดียังคงเด่นนะครับ ยังคงได้ใกล้ชิดสัมพันธ์กับคนโดยรอบโดยทั่วไปเนี่ยยังคงดีครับ มีกำอู้กำจ๋าตี้ดี มีคนนิยม มีคนหื้อความจ้วยเหลืออยู่แล้วนะครับ พระเกตุครับ ช่วงนี้ตลอดทั้งเดือนครับ ดาวพระเกตุยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนอรินะครับ เป๋นความหมายในตางตี้ดีครับ ดาวบุญใหญ่มาสถิตจะนี่ ก็สำหรับจาวลัคนาราศีกุมภ์เนี่ย ก็จะมีเกณฑ์เรื่องของสุขภาพร่างกายตี้ดีขึ้นตวยนะครับ ท่านใดตี้กังวลอยู่นะครับ เรื่องของโรคประจ๋ำตั๋วเล็กๆ น้อยๆ นะครับ หรือว่าโรคตี้มันเป๋นมานักแต่บ่หายสักเตื้อนะครับ ไปพบแพทย์พบหมอตลอดเดือนนี้นะ มีโอกาสฮักษาแล้วมันถูกกับโรค ถูกกับดวง ถูกกับวิชาโหราศาสตร์นะครับ มีเกณฑ์จะหายได้เร็วขึ้นครับ และในระหว่างนี้ครับ วันตี้ 1 ถึง 26 สิงหาคมครับ ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนพันธุ อยู่ตี้เรือนปัตตนิตวยนะครับ ถือว่าวาสนาดีเด่นนะครับ เรื่องของคนในครอบครัวสัมพันธ์กั๋นตี้ดีนะครับ แล้วก็ใผตี้มีเรื่องของมรดกทรัพย์สิน มีโอกาสเคลียร์จากกั๋นได้ในครอบครัว แล้วคุณมีโอกาสสูงครับ ตี้จะได้รับผลประโยชน์นั้นตวยนะครับ ทั้งนี้ครับ ดูตี้ดาวพระจันทร์กำนะครับ ดาวเจ้าเรือนอรินะครับ มีช่วงเวลาสำคัญตี้ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ ช่วงวันตี้ 3 ถึง 4 สิงหาคมครับ ช่วงนี้ดาวพระจันทร์มากุมลัคนานะครับ ของจาวลัคนาราศีกุมภ์ช่วงนี้ พยายามตรวจตราเช็คสุขภาพตั๋วเก่าหื้อดีนะครับ บางครั้งเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ไปพบแพทย์พบหมอครับ หรือว่าถ้าเป๋นก๋านสื่อสารกั๋นในครอบครัวในคนตางบ้าน หรือว่าในตี้ทำงานก็ต้องอู้คุยกั๋นหื้อดีครับ ต้องบ่ใจ๊อารมณ์ครับ ต่อมาช่วงวันตี้ 21 ถึง 23 สิงหาคมครับ ช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ตี้เรือนสุภะครับ ถ้ามองเรื่องของก๋านใจ๊ชีวิตในครอบครัวครับ พยายามเอาใจ๋ใส่กับคนผู้หลักผู้ใหญ่ในตี้ตางบ้านหื้อนะครับ บางครั้งอาจจะมีเรื่องบ่เข้าใจ๋กั๋น หรือว่ามีเกณฑ์ตี้ท่านอาจจะบ่สบายได้นะครับ พยายามดูแลเอาใจ๋ใส่กั๋น หื้อกำลังใจ๋กั๋นนะครับ ส่วนวันตี้เหลือก็คือวันตี้ดาววาสนาของคุณยังคงดียังคงเข้มแข็งนั่นแหละครับ ดวงก๋านงาน จาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เรื่องของก๋านงานอาชีพและก็หน้าตี้ครับ ซึ่งในเดือนนี้ครับ วันตี้ 1 ถึง 17 สิงหาคมครับ ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนินะครับ เล็งลัคนาช่วงนี้ก็คือแปลว่า เรื่องของงานยังคงปกติดีนะครับ ยังคงสัมพันธ์ตี้ดีกับคนตี้เพศตรงข้ามกับคุณครับ ใผทำมาอาชีพค้าขายประกอบธุรกิจส่วนตั๋ว พยายามสื่อสารหรือว่าจัดโปรโมชั่นหื้อกับคนต่างเพศกับคุณนะครับ หรือว่าพยายามเสนอขายสินค้าและบริการหื้อกับคนต่างเพศกับคุณครับ จะมีเกณฑ์จ้วยเหลือแล้วก็ซื้อของคุณอย่างนักครับ ส่วนใผตี้ทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ก็ยังได้รับก๋านสนับสนุนจ้วยเหลือดีนะครับ จากเปื้อนร่วมงานครับ โดยเฉพาะเปื้อนร่วมงานตี้ต่างเพศกับคุณครับ ใผมีหัวหน้าเจ้านายตี้ต่างเพศกับคุณ ช่วงนี้ก็ถือว่าสัมพันธ์ตี้ดีนะครับ ในก๋านเสนองานอะหยังก็มักได้รับก๋านจ้วยเหลือ หรือว่าก๋านอนุมัติผ่านง่ายครับ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยเป๋นดาวเจ้าเรือนสหัชชะตวยนะครับ ก็ชัดเจนว่าเรื่องของก๋านประสานงานก๋านสังคมของคุณโดยรวมนะครับ ยังคงดี ยังคงได้รับก๋านจ้วยเหลืออย่างดีครับ ในเปื้อนร่วมงานนะครับ ใผทำมาค้าขาย ก็หมายถึงลูกค้ารายใหม่นะครับ ยังคงนิยมคุณหรือว่าบอกต่อคุณนะครับ ดาวพระพุธครับ ดาวจุลพุทธะนะครับ ช่วงนี้ก็ยังคงสถิตเป๋นดวงอุจจาวิราชราชาโชคครับ อยู่ตี้เรือนปัตตนิ และเป๋นตำแหน่งพิเศษเฉพาะคุณ เปิ้นฮ้องอุดมเกณฑ์นะครับ ในก๋านเจรจาสื่อสารอะหยังก็มักมีคนนิยมชมชอบอยู่แล้วนะครับ ก๋านเริ่มต้นงานใหม่ ธุรกิจใหม่ก็มีโอกาสสูงนะครับ จะเยียะแล้วมีโอกาสราบรื่น มีโอกาสสำเร็จครับ จาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านตี้ว่างงาน ก่ำลังหางานนะครับ มีโอกาสสูงจะนักครับ จะมีเกณฑ์ตี้มีช่องทางอาชีพหื้อเลือก และเป๋นงานตี้ถูกอกถูกใจ๋คุณตวยนะครับ ต่อมาครับ วันตี้ 18 สิงหาคมเป๋นต้นไปนะครับ ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และก็เจ้าเรือนก๋านงานของคุณนะครับ ย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ตี้เรือนมรณะนะครับ แต่เป๋นตำแหน่งเข้มแข็ง เปิ้นฮ้องว่าดวงมหาจักรนะครับ ถือว่าก๋านงานนับจาก 18 สิงหาคมเป๋นต้นไปเนี่ย งานอาจจะอิดนะ งานอาจจะเหนื่อย อาจจะมีอุปสรรคทดสอบหนักขึ้นนะครับ เพียงแต่ดวงวาสนาด้านก๋านงานของคุณน่ะ จะเข้มแข็งและก็ดีตี้สุดแล้วนะครับ ในรอบปี๋เนี่ย คืองานมีอุปสรรคทดสอบ หรือว่ามีงานยากๆ คุณหื้อเยียะนะครับ คุณเยียะแล้วคุณเยียะได้ คุณเยียะแล้วคุณจะเก่งขึ้น แกร่งขึ้นครับ ใผทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้มีเกณฑ์สูงนะครับ ถ้าฮับงานมาเยียะแล้วคุณเยียะได้เนี่ย มีโอกาสผลงานเป๋นตี้ประจักษ์ครับ ความดีความชอบเป๋นของคุณ ก๋านขึ้นเงินเดือนพิเศษ หรือว่าก๋านเลื่อนตำแหน่งก็เป๋นของคุณครับ ใผทำมาค้าขายนะครับ นับจาก 18 สิงหาคมเป๋นต้นไปเนี่ย ก๋านเจรจาค้าขายของคุณจะดีอย่างจั๊นนะครับ มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับก๋านค้าขายตางไก๋ ค้าขายออนไลน์นะครับ โลจิสติกส์ รถส่งของช่วงนี้เยียะได้ดีนะครับ สามารถสร้างรายได้แล้วก็เม็ดเงินหื้อกับคุณจะนักเลยนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมครับ หากจาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องการเสริมดวงตางด้านก๋านงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 6 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงก๋านเงิน จาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ คุณมีดาวพระพฤหัสบดีครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนกดุมภะครับ เรื่องของก๋านเงิน รายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ยังคงสถิตเป๋นราชโชคครับ อยู่ตี้เรือนสหัชชะ ถือว่าก๋านเงินดีอย่างแน่นอนครับ มีเกณฑ์เรื่องของรายได้ตี้นักขึ้นตวยนะครับ อยู่ตี้เรือนสหัชชะหมายถึงก๋านสังคม ถ้ามีโอกาสแล้วได้เดินทางหรือว่าฮู้จักคนนักขึ้น จะเยียะหื้อคุณมีเห็นโอกาสช่องทางรายได้เสริม หรือว่าก๋านเงินมีเกณฑ์รายได้หลายตางค์ตวยนะครับ ใผตี้ทำงานบริษัทองค์กรก็ถือว่าก๋านเงินโดยรวมปกติดีนะครับ เรื่องของก๋านทำงานก็มักจะมีคนสนับสนุนนะครับ มีงานหื้อเยียะ ช่องทางอาชีพหื้อเลือกตวยนะครับ บางท่านอาจจะเห็นงานอดิเรกเนี่ยเปลี่ยนเป๋นสตางค์ได้ตวยนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับ เรื่องของรายจ่ายสภาพคล่องนะครับ วันตี้ 1 ถึง 26 นะครับ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนินะครับ เป๋นอุดมเกณฑ์ตวยนะครับ ถือว่าช่วงนี้ก๋านเงินดีอยู่แล้ว ก๋านหารายได้ดีอยู่แล้วนะครับ และคุณก็วางแผนเรื่องของรายรับรายจ่ายได้ดีอยู่แล้วนะครับ วางแผนให้ดีครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมีรายจ่ายตี้มันเสริมขึ้นนะครับ เกี่ยวกับแฟนคนฮักหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ ต่อมา 27 สิงหาคมเป๋นต้นไปครับ ดาวพระศุกร์ย้ายราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ตี้เรือนอริ แม้จะเป๋นราชโชคครับ คือก๋านเงินสภาพคล่องช่วงนี้ก็ถือว่าดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่ต้องระมัดระวังรายจ่ายตี้มันนักขึ้นนะครับ ในช่วงปลายเดือนครับ รายจ่ายเกี่ยวกับก๋านแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันตี้นักขึ้น บางท่านก็มีเรื่องของสุขภาพครับ ต้องดูแลเอาใจ๋ใส่ตั๋วเก่าครับ ระมัดระวังเรื่องของหวานของมันนะครับ จะได้ถนอมสุขภาพแล้วก็ประหยัดสตางค์ตวยนะครับ จะได้บ่ต้องมีรายจ่ายส่วนหลั่งไหลในก๋านพบแพทย์พบหมอนะครับ ก็วางแผนให้ดีครับ เพราะว่ารายรับรายได้ของคุณดีอยู่แล้วครับ วางแผนรายจ่ายไว้ คุณมีโอกาสสตางค์เหลือกิ๋นเหลือเก็บได้ครับ โดยในเดือนสิงหาคมครับ หากจาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องก๋านเสริมดวงตางด้านก๋านเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 19 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์นะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับ กู้ครองแล้วก็คนฮักครับ เดือนนี้มีก๋านย้ายราศีอยู่หนึ่งเตื้อครับ ช่วงต้นคือช่วงวันตี้ 1 ถึง 17 สิงหาคมครับ ช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ตี้เรือนอรินะครับ เป๋นตำแหน่งมหาจักรครับ ช่วงนี้ใผตี้มีครอบครัว มีแฟน มีคนฮักอยู่แล้วก็คือ มีโอกาสได้ปรับความคิดความเห็นกันนะครับ เพราะว่าดาวเป๋นดาวหื้อคุณอยู่นะครับ เรื่องของความเห็นบ่ตรงกั๋นพ่อง เรื่องของกำกึ๊ดหรือว่าก๋านวางแผนในครอบครัวครับ ใผตี้มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย พยายามเคลียร์ใจ๋กั๋น พยายามอู้คุยกั๋นหื้อนักครับ มีโอกาสแล้วความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นนะครับ ส่งเสริมเรื่องของก๋านประกอบสัมมาอาชีพ รวมถึงความสุขในครอบครัวตวยนะครับ ถือว่าส่งเสริมกั๋นได้นะครับ พยายามเอาใจ๋ใส่กั๋นหื้อนักครับ ต่อมาวันตี้ 18 สิงหาคมเป๋นต้นไปครับ ดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีนะครับ โยกเข้ามาสถิตเป๋นเกษตราธิบดีครับ เรื่องของความฮัก ความอบอุ่น ความเอาใจ๋ใส่กับคนในครอบครัวจะดีขึ้นตี้สุดแล้วนะครับ ดาวเข้มแข็งเป๋นดาวตี้ส่งเสริมหื้อคุณและกับแฟนคนฮักของคุณเนี่ยใส่ใจ๋กั๋นนักครับ ดูแลสารทุกข์สุขดิบกั๋น เป๋นดวงชะต๋าตี้ส่งเสริมก๋านประกอบอาชีพ หรือว่าก๋านสร้างเนื้อสร้างตั๋วตวยกั๋นนะครับ ความฮักกลับมาดีจะนักครับ ส่วนผู้ตี้ยังโสดครับ จาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ ดาวพระศุกร์นะครับ ช่วงวันตี้ 1 ถึง 26 สิงหาคมครับ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ มีดาวเล็งลัคนาตวยนะครับ ถือว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามครับ อู้คุยกั๋นได้นะครับ มีคนมาช่วงนี้มีเกณฑ์ตี้จะเข้ามาแล้ว ความคิดความเห็นค่อนข้างไปตวยกั๋นได้นะครับ แล้วก็หลังจากวันตี้ 27 สิงหาคมเป๋นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์จะย้ายราศีแล้วนะครับ โยกเข้ามาสถิตอยู่ตี้เรือนอรินะครับ แม้จะเป๋นราชโชค ช่วงนี้ก็ขอหื้อจาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านตี้โสดนะครับ พยายามฮักตั๋วเก่าหื้อนักครับ หลังจาก 27 สิงหาคมเป๋นต้นไปนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะ มักจะความเห็นบ่ค่อยตรงกั๋นนะครับ อู้คุยกั๋นบางครั้งระมัดระวังนะครับ เรื่องของสตางค์ครับ อาจถูกหลอกหรือว่าถูกโกงสตางค์ได้ตวยนะครับ พยายามฮักตั๋วเก่าหื้อนักครับ หลังจาก 27 สิงหาคมครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องก๋านเสริมดวงตางด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 15 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโจคลาภ จาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ คุณมีดาวพระพุธนะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนปุตตะครับ โจคลาภตี้ได้รับจากตั๋วเก่า โจคลาภจากก๋านเสี่ยงโจคเสี่ยงดวงครับ ในตลอดเดือนสิงหาคมนี้ครับ ดาวพระพุธสถิตอยู่ตี้เรือนปัตตนีนะครับ เป๋นราชาโชคอุจจวิราชครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับแฟน เลขเกี่ยวกับคนฮักของคุณแหละครับ เลขวันเกิด เลขปี๋เกิด หรือเลขอายุของแฟนครับ ท่านใดตี้โสดก็คือเลขวันเกิดปี๋เกิด หรือเลขอายุของคุณละเองละครับ หรือเลข 1 ครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ ช่วงวันตี้ 16 สิงหาคมครับ ดาวตี้หื้อคุณตางด้านโจควาสนาครับ ดาวเด่นดาวพระเสาร์หรือเลข 7 ดาวรองคือดาวมฤตยูหรือเลข 0 แล้วก็ดาวพระเกตุหรือเลข 9 ครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องก๋านเสริมดวงตางด้านโจคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 6 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปตางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ